สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมแล้วก็สวัสดีเพขวัญด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้ครับเรามีคำถามอยากสอบถามเพขวัญว่า ผู้ป่วยนะครับผมโควิดนะครับบางรายครับผมมีอาการท้องเสียครับผม อาการท้องเสียครับผมผู้ป่วยโควิดจะมีลักษณะเป็นอย่างไรครับผม
ถึงแม้ว่า อาการท้องเสียนะคะ จะไม่ใช่อาการหลักของผู้ป่วยโควิดเนาะแต่ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในผู้ป่วยบางรายอย่างที่น้องเปรมบอกนะคะ ซึ่งลักษณะอาการท้องเสียเนาะก็จะเป็นลักษณะอาการถ่ายเหลวถ่ายเป็นน้ำนะคะ ไม่มีมูกเลือดปนมานะ แต่อาจจะมีอาการปวดบิดมวนท้องร่วมด้วยได้นะคะ ซึ่งความถี่ของการถ่ายนี่นะคะ สามารถเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ 2 ครั้ง 3 ครั้งถึง 5 ครั้งได้เลยนะคะ แต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ป่วยอยู่ในกลุ่มสีอะไรนะคะ ถ้าเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวเนาะ การถ่ายก็อาจจะไม่มากกว่า 3 ครั้งนะ แต่ถ้าสมมุติมากกว่า 3 ครั้งขึ้นไปก็จะจัดอยู่ในกลุ่มสีเหลืองหรือสีแดงนะคะ แต่การรักษาหรือบรรเทาอาการท้องเสียเนี่ยเราสามารถรักษาได้ตามอาการเลย ก็คือการจิบผงเกลือแร่นะคะ เพื่อทดแทนน้ำเนาะ หรือถ้ามีอาการปวดบิดมวนท้องร่วมด้วย ก็สามารถทานยาบรรเทาอาการปวดเกร็งท้องได้ค่ะ แต่ถ้าผู้ป่วยนะได้รับการรักษาโควิดจนหายดีแล้วนะคะ อาการท้องเสียก็จะดีขึ้นด้วย ค่ะ
นะครับวันนี้ขอบคุณเพขวัญมากๆเลยครับสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้นะครับผม
ยินดีค่ะ
เพราะเราห่วงใยคุณ